สวัสดีครับ ครอบครัวพังพันล้านนะครับผม วันนี้ก็เดินเที่ยวกับน้องพลอยนะครับผม พาหนูพันล้าน เดินเที่ยวรอบหมู่บ้าน 20 หลังนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็ เขาก็กำลังไลฟ์อยู่ เดี๋ยวเราเข้าไป ไปรบกวนไปช่วยเขาหน่อยสักหน่อยอ่ะ
ครับ
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราไปช้าๆก่อนก็ได้ ไปเรื่อยๆช้าๆก่อนก็ได้
รบกวนคุณแม่ดอกรักนะครับ
ครับผม ก็จะเข้าไปเล่นไปเยี่ยมแม่ดอกรักนะครับผม จะไปเป็นกำลังใจนะครับผม ให้กับแม่ดอกรักนะครับผม เดี๋ยวพันล้านใจเย็นๆลูก ช้าๆช้า
แม่บุญธรรมของจำปาแก้ว
ใช่ครับผม ครับผมก็อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับผม เป็นญาติพี่น้องกันนะครับผม ก็ต้องดูแลกันและกันนะครับผม เดี๋ยวพันล้านจับถือไม้ดีกว่าลูก ไปช้าๆ เดี๋ยวเราเดินไปช้าๆ เราไปเซอร์ไพรส์เขา แก้มเปิ้นเวิน มาเร็วน้องพลอยจับหางไหม อ่ะ มายืนเดินเคียงกันดีกว่า
เดินเคียงกันบ่
เออ
อย่าเพี้ยนครับ อย่าเพี้ยน
เคียงกัน จะได้สวยงามครับ อือฮึ
ให้แม่ FC ได้ดูบรรยากาศยามเย็นของหมู่บ้าน 20 หลัง
ครับผม พันล้านนี่เร่งสิไปอย่างเดียวได้พันล้าน
พันล้านคิดถึงบ้านแล้วครับ จะไปอย่างเดียวเลย จะนอนกลับบ้านอย่างเดียวเลย
แม่ขนตางอน
ไม่รอน้องเลยครับ พันล้านเนี่ย
น่ารักนะครับผม นะครับผม สองเชือกนะครับผม ก็จะเดินด้วยกันในช่วงเย็นนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับผม วันนี้ก็ขออภัยนะครับผม ทองสุขไม่ได้ออกมาด้วยนะครับผม ก็มาได้แต่พันล้านนะครับผม ก็วันนี้ก็พาน้องไตตันนะครับผม ล้างอาบน้ำล้างสระแล้วนะครับผม ก็เลยพาเดินออกเที่ยวนะครับผม ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับผม ช้าๆ พันล้านช้าๆลูก เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมนะครับผม คุณแม่ดอกรักนะครับผม จับกล้องสองมือ จับสองมืออย่าให้ส่าย พยายามอย่าให้กล้องส่าย เพราะว่าเวลาถ่าย นายถ่ายแล้วกล้องสั่น มือต้องนิ่ง กำลังเดินเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวไปดูก่อนเขาทำอะไรกัน ยังไลฟ์อยู่หรือเปล่า นี่ครับ หลังคาสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับผม
บ้านของ
เขายังไม่รู้นะว่าพวกเราจะไปถึงเนี่ย ยังไม่รู้ว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์เขา หันหน้าไปดู หันไปดูเขาทำอะไรอยู่ เขาไลฟ์เสร็จยัง หรือยังไม่เสร็จ โอ้โห พันล้าน ดึงหญ้าใหญ่เลยลูก ฮะ อะไร ปิดไลฟ์แล้วเหรอ โอ้ย อุตส่าห์ว่าจะมาเล่นด้วย หายไปไสหมด
โอ้โห เห็นแต่โทรศัพท์ครับ
เห็นแต่โทรศัพท์กับกล้วยครับผม โอ้ย ครับ แจกไว้
ขอบมากเลย แม่ดอกรักอยู่ไหนครับ แม่ดอกรัก
แม่ดอกรักอยู่นู่นครับ เชือกสุดท้ายครับ น้องไททันยืนอยู่ตรงนั้นนะลูก อย่าเข้าไปใกล้นะ แม่ดอกรักอยู่เชือกด้านหลังสุดท้าย อันนี้คงจะเป็นแม่แพร ไม่เห็นเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านไปไหนน้อ ว่าจะมาเซอร์ไพรส์หน่อย ไปไหนน้อ
ของบ้านไม่อยู่ครับวันนี้
เดี๋ยวให้กินหญ้าตรงนี้แหละ ร้านเต็มที่เลยลูก สงสัยไม่อยู่ คงจะออกไปข้างนอกมั้ง เพราะว่ารถหาย พันล้านชอบได้หญ้าจะสิ กินดีด้วย พันล้านชอบเลย เอาเลยน้องพลอยลุยเลยลูก นี่ครับแม่ขนตางอนนะครับผม สวยงามมากเลยครับผม เอาเลยพลอยทองเต็มที่เลยลูก มาหอมแก้มสาว ครับผมวันนี้ก็ขออภัยนะครับผมอุตส่าห์ว่าจะมาเซอร์ไพรส์แม่ดอกรักนะครับผม แต่ว่าแม่ดอกรักนะครับผมแม่ควานไม่อยู่นะครับผม ก็จะเห็นแต่กล้องโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็แต่เตียงนะครับผม ตั้งอยู่นะครับสงสัยออกไปทำธุระข้างนอกอยู่นะครับผม
ซื้อข้าว
น่าจะแมนน่าจะออกไปซื้อกับเขาวละ น้องก็เข้ามาเยี่ยมนะครับผมมาเยี่ยมแม่ดอกรักนะครับผม มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมแม่ดอกรักป้าแพรนะครับผม
ทะเบียนรถมาแล้ว คนละคนกัน
นี่ครับ น้องๆก็รับประทานอย่างอร่อยอร่อยนะครับผมโอ้โหไปหานะครับผมน้องพลอยทอง เอาเลยน้องพลอย เต็มที่เลยลูก น้องพลอยว่าแสบหลายแสบหลายครับผม อันนี้ก็พ่อขนตายาวนะครับนี่ครับผม สังเกตดูนะครับผม น้องพลอยนี่ขนตานี่ยาวปิดเลยนี่ครับ
ควานของเราทำอะไรครับ
ขนตายาวปิดเลย พระเอกหมอลำครับผม
ควานของเราทำอะไรครับ
ฮะ
ควานของเราทำอะไร
อันไหน
ควานของเราทำอะไรควาน
ควานก็กำลังตัดหญ้าป้อนอยู่ครับผม
ครับ
นู่นครับ ควานไปแล้ว
มานี่ โอ้ เลย เอ้ย เขา มานี่ครับ เลยไป
โอ้ สะท้อนแสง
มา มา มา
เอ้า น้องพลอยไปอบขโมยอ้อยเขาแล้ว เอาเลย กินเลย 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 ครับผม นี่ครับผม สวยงามนะครับผม มาเล่นกับแม่ดอกรักนะครับผม แต่ว่าควานไม่อยู่นะครับผม ออกไปซื้อกับข้าวอยู่นะครับผม เดี๋ยวก็เอาไว้วันหลังก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะเข้ามาเยี่ยมเยียนใหม่นะครับผม ครับ วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม